ทุกคนวันนี้มาทำฟันค่ะเดี๋ยวมาดูกันนว่าจะเป็นยังไงมาทำฟันนะคะมาฟิกมาฟิกตรงนี้จ้ะอันนี้ตรงนะคะเรามาฟิกเพื่อว่าให้มันตรงนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนโอเคแล้วแต่ว่าข้างล่างนะคะ แอบเกล็นนิดลนลึงนะความข้างอ่างนะคะแอบเกล็นนิดเดียวมาใส่เหล็กดัดมันนะคะอาจจะใช้ประมาณเวลาประมาณแค่6เดือน,นะคะแค่หกเดืน <c oughs> เอนอ่าจะใส่คัลเลอร์กันนะคะตอนนี้ใส่สีเจล Yes look different เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเสร็จแล้วอ่เป็นแบบนี้นะคะ ฟันข้างล่างน,นะมันเรียงตัวไม่ค่อยจะ straight เท่าไหร่เราก็เลยมันมีสองช้อยส์นะแต่ว่าช้อยส์นี้ทำให้เราพูดชัดหน่อยเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง <c oughs> fix ท่องบนันอีกทีนึงเห็นไหมเขาเรียกว่าตลอดจะต้อง fix gummies m i l e s m i l e up top part I don't know they're gonna put this one on the top to lift my teeth up let's see right now is just um ยังไม่เจ็บมากนะคะ okay อ i ค e like that thank mm -hmm. you